วัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะอันนี้ลูกค้าส่งหัวฉีดมาให้ซ่อมนะเป็นTATAดีเซล140นะจากอุบลราชธานีนะ มาดูนะประมาณนี้เลยของ ตามนี้นะ หัวฉีดก็จะประมาณนี้นะ อาจจะทำตามที่ลูกค้าใส่มานะก็คือ4 3 2 1นะ ลูก4เดี๋ยวเราจะ mark ไว้ทีละหัวนะแล้วก็จะมาดูแต่ละหัวเป็นยังไงบ้างนะท่อน้ำมันไหลกลับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนด้วยนะเนี่ย ใช้ไม่ได้ ก็ ต้นที่หนึ่งก่อนแก้ไขนะคุณได้จากนั้น เครื่องเดินสั่นนะ สะดุด มาดูควัน เครื่องสั่น มาดูไหลกลับ ไหลกลับไม่มี เดี๋ยวมาดูกันนะต้นนี้สั่นต้นที่สองก่อนแก้ไข ดับ โอ้สั่นนะ เครื่องสั่นเร่งสะดุดมาดูควัน โอเคควันไม่มี เร่งไม่ขึ้นหน่วง ไหลกลับโอเคเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะนี่ต้นที่สามก่อนแก้ไขนะ เหมือนกันดับ โอ้สั่น เครื่องสั่นสะดุด ดูควัน โอเคควันไม่มี ไหลกลับ
ไม่ต่างกัน
ทุกหัวเลยหัวฉีดไม่ฉีด ต้นที่สี่ก่อนแก้ไขนะ เหมือนกัน เครื่องสั่น เร่งสะดุดนะเร่งไม่ออก ดูควัน ควันไม่ออก ไหลกลับ ไหลกลับโอเคเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะฮะว่าเป็นอะไรนะครับ มาดูนะความเสียหายอันนี้ล้างปลายแล้วเดี๋ยวเรามาถอดดูไส้ในกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไล่ดูทีเดียวหัว แดงเถือกเลย ไม่
พอได้อยู่ แต่
สนิมเต็มเลย ดู สนิมบานเลยอ่ะมาดูแต่ละหัวนะ น้ำมันมันแดงหมดแล้ว
ออกแดงๆเลย
มันเหมือนจะเป็นสนิมแล้วนะ มันล็อก ไม่ขาวอ่ะ
ไม่ขาว
ดูดิเป็นทุกหัวเลย
เป็นทุกหัวเหมือนกันหมดเลยน้ำมันเขาไม่ค่อยดี
น้ำมันน่าจะไม่ค่อยนี่น้ำมันไว้นานดูแดงหมดเลย
ติดด้วย
โอเค ต้นที่3ต่อไปต้นที่4นะดูใบ
พอได้ ลองดูก่อน
โอเค
โอเค
จะลองล้างดูก่อน
แรก ลองล้างดูก่อน
มาดู ปลายตันนะ ปลายไม่ออกนะเดี๋ยวทำความสะอาดอัดฉีดอัดปลายใหม่ อันนี้ไล่ล้างทำความสะอาดทุกหัวเลย มาดูใบวาล์วนะ
เนี่ยมันออกมันยาก
วาล์วไม่หมุนนะเนี่ย มันเนินๆใบล็อกเลยนะ
ไม่ต้องหมุน
มาดู หลังจากแก้ไขแล้วมาดู หมุนเรียบร้อยหลังจากล้างเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาขึ้นเทสกันเลย ต้นที่1ล้างนะฮะ ติดง่ายนะเครื่องเดินนิ่งลองเร่ง โอเค ดูควัน โอเคปกตินะฮะเครื่องเดินนิ่งเร่งขึ้นปกตินะไม่สะดุด ไหลกลับ โอเค เรียบร้อยที่2ล้างนะฮะ โอเคติดง่ายนะ เบิ้ลได้นะปกติ ดูควัน ควันไม่มี มาดูไหลกลับนะ โอเคเครื่องเดินนิ่งนะ ต้นที่2ผ่าน ต้นที่3ล้าง เครื่องติดง่ายเดินนิ่งนะมาดูควัน โอเคควันไม่มีนะมาดูไหลกลับ ไหลกลับปกติเลยแล้วก็เครื่องเดินนิ่งเร่งได้ปกติไม่มีหน่วงต้นที่4ล้างนะ เครื่องติดง่ายนะไม่สั่น มาดูควัน โอเค ควันไม่มีมาดูไหลกลับนะ โอเค เครื่องเดินนิ่งนะเร่งได้ปกติ สำหรับหัวฉีดชุดนี้นะคือแค่ล้างเฉยๆนะทั้งหมด4หัว ล้างทั้งหมด4หัวนะแล้วก็จะมีสั่งกองลูกหน้าลูกหลังนะฮะแหวนรองหัวฉีด4นะครับท่อน้ำมันไหลกลับหัวฉีดนะฮะ1ชุดนะฮะตามนี้เลยเดี๋ยวเตรียมตัวส่งกลับอุบลราชธานีนะฮะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถTATAนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ